ล้านนานะเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะท่านผู้ใหญ่บ้านนะแล้วก็คณะแม่บ้านนะผมชื่อนุ่มนะครับเป็นคณะกรรมการ ส่งเสริมมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงรายนะครับเป็นคณะกรรมการคัดเลือกคนดีศรีเชียงรายของจังหวัดซึ่งคนละส่วนของท่านวอนะครับอันนี้คนละส่วนกัน เป็นคนตั้งชมรมลูกข่างแห่งประเทศไทย นะครับ ในเชียงรายก็ตั้งเรื่องเครือข่ายคนรักรถทำเรื่องปลูกแช่น้ำทำเรื่องผ้าปลูกต้นไม้นะฮะถ้าคุณแน่เราขอท้าอย่างนี้นะครับเพื่อจะสร้างต้นไม้จากในตัวเมืองเนี่ย ไปสู่ชุมชน ที่เป็นขอบป่าแห่งกรรมนะฮะแล้วก็โดยปกติคนไปปลูกป่ากันก็จะปลูกจากแนวเขตอุทยานลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆและทำแนวกันชนอยู่ที่ ขอบอุทยานอย่างเช่นดอยอินทรีเป็นต้นนะฮะสร้างหมู่บ้านละมีอยู่50-60หลังคาเรือน หลังคาเรือนละ1 ไร่ โดยธนาคารที่ดินเป็นคนออกเงินซื้อที่ดินให้แล้วก็ไปผ่อนกับธนาคารที่ดินเป็นเกษตรอินทรีย์ล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ผ่อนจ่ายประมาณเดือนปันสองปันเนี่ยแล้วแต่ประมาณนี้ฮะ มีผลผลิตในของตัวเอง สามารถส่งต่อธนาคารที่ดินได้ นะครับอันนี้คือได้ที่ได้โฉนดได้อย่างเรียบร้อยหมดนะครับ แล้วแปลงนี้ดีตรงที่ว่าเป็นเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดทั้งผืนเพื่อจะยกมูลค่าของสินค้าเกษตรที่ท่านนะครับเข้าสู่มาตรฐานที่ส่งออกการตลาดและสร้างมูลค่าทางสังคมเนาะ ทีนี้ใครเตรียมใบไม้มาห้องก็ครับ
นี่ครับ
โอเคนะฮะใบไม้เป็นใบแบบใดครับ
จะเป็นไม่ตึง
เอาออกมาเลย
ไม่ตึง
ขอดูนิดนึงครับ